ผมว่าจะไปนอนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ไปเรียน สอบด้วยเนี่ย น่าจะ
อะไรอ่ะมึงมีเซนส์ไหมเหรอ
มีเซนส์อะไร มีเซนส์อะไรเดี๋ยวจะสอบไม่ผ่านเราเนี่ย ฮัลโหล
ทำใจ
ไม่ต้องไปสอบเนี่ย
ทำใจ
ทำใจ ทำไงอ่ะ
ทำใจไปสวัสดีครับ
ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ผมว่าจะไปนอนแล้วพี่เต้ยมาช้าวันนี้ช้ามากๆด้วย
ถ้าพวกกูอยู่พ่อกูอยู่มึงก็ไม่มา อ้าวคนดูรอแป๊บนึงขอหนึ่งหนึ่งกับน้องก่อนนะแป๊บนึงนะ รอผมก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไม่นานไม่นานสัญญา
พี่เต้ย
อืม
ถ้าเรียกแล้วผมไม่ตอบก็คือหลับนะเพราะว่าง่วงมาก
เออเออเออ
พูดมากไอ้เหี้ยเต้ย
อูกะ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 
บูกะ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 
พูดมากไอ้เต้ย
ไม่ได้ถามครับ เฮ้ย ไม่กดนะ ช้าเหลือเกินคุณดูเล่น55รอก่อนไหม ไป
กูเล่นด้วยดิเหี้ยอย่าพึ่ง
กด
ไอ้สัตว์อย่าพึ่งไอ้ควาย
ขอเอนโซนะ
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเหลี่ยมไอ้เหี้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
หยอกไอ้ควาย <laughs> ไม่ได้กดเลย มีคนหายอ่ะ ไอ้นะอาร์ตสละที่ให้คนดูเล่นเหรอ อ๋อ อ้าวออกสายแล้วหนึ่ง
ควาย ควายกูหลุด
โอ้โห กูรู้ว่าจะให้มันน้อยๆ โอ้โห ไออาร์ต
อะไรอีกอะ
เอ้ยดูนี่ ดูเขาให้ดิ ดูนี่ โอ้โห กะมื้อเดียวอิ่มอ่ะ อิ่มเย็นๆอ่ะ
พ่อมึงนอนหนัก
เข้ามาวะ
วันพฤหัสกูหยุดนะ